Covid-19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ สามารถทำให้ป่วยเป็นโรคปอดอักเสบ และรุนแรงไปจนถึงขั้นเสียชีวิตได้อย่างไรกัน หากเราได้รับอนุภาคหรือดรอปเล็ตที่มีไวรัสอยู่ เข้าสู่ระบบทางเดินหายใจขึ้นมา ไวรัสจะเคลื่อนที่ไปอยู่ในปาก จมูก และปอด ผ่านเข้าไปยังถุงลมปอด ซึ่งไวรัส COVID-19 หรือ ซาร์โคโรนาไวรัส 2 เป็นไวรัสชนิดที่มีเปลือกหุ้ม มันจะใช้ส่วนที่เรียกว่า สไปค์ไกลโคโปรตีน จับกับโมเลกุลของตัวรับบนผิวเซลล์ในถุงลมปอด ที่มีชื่อว่า ACE2 receptor โดยการจับแบบ Lock and Key และไวรัสสามารถเข้าสู่เซลล์ โดยการแทรกผ่านเซลล์เข้าไป แล้วเกิดถุงหุ้มอนุภาคไวรัส เมื่อไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้สำเร็จ สารพันธุกรรมของไวรัสที่เป็น RNA จะออกมาจากถุงหุ้มไวรัส และถูกถอดรหัสเพื่อสร้างโปรตีนที่จำเป็นสำหรับการเพิ่มปริมาณไวรัสตัวใหม่ จึงทำให้ปริมาณไวรัสเพิ่มขึ้นในปอดมากขึ้นเรื่อยๆ โดยปกติแล้วนั้น ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรามีกลไกในการป้องกันไวรัสและเชื้อโรคต่างๆแบบไม่จำเพาะเจาะจง ผ่านการสร้างเยื่อเมือกดักจับไวรัส และยังมีซีเลียหรือขนเล็กๆในถุงลมปอด คอยพัดโบกเพื่อกำจัดเชื้อโรคออกจากร่างกายโดยการไอหรือจาม แต่ถ้าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่มีประสิทธิภาพ ไวรัสจะสามารถทำลายระบบภูมิคุ้มกันได้ และทำให้เกิดถุงลมอักเสบขึ้น ส่งผลให้มีของเหลวเกิดขึ้นในถุงลมปอด และทำให้ไม่สามารถเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ จนทำให้ผู้ป่วยหายใจได้ลำบาก เกิดเป็นโรคปอดบวม หรือภาวะปอดอักเสบ ซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นขาดออกซิเจน และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ในกรณีที่มีการลุกลามของการอักเสบมาก ปอดจะถูกทำลายจนระบบร่างกายล้มเหลว และอาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ในที่สุด ในการศึกษาพันธุกรรมของ Covid-19 จากตำแหน่งความหลากหลายทางพันธุกรรม พบว่าสายพันธุ์ของ Covid-19 ในปัจจุบัน มีจุดเริ่มต้นจากสายพันธุ์ S ที่มีการแพร่ระบาดมาจากประเทศจีน เอเชียตะวันออก และรวมไปถึงประเทศไทย แล้วมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมเป็นสายพันธุ์ L ซึ่งสายพันธุ์นี้สามารถแพร่ขยายได้รวดเร็วกว่า และพบการแพร่กระจายเข้าสู่ยุโรปและอเมริกา นอกจากนี้ยังสามารถแยกออกเป็นสายพันธุ์ G และ V และยังมีสายพันธุ์อื่นๆอีกที่ยังไม่ได้ถูกกำหนด แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อในประเทศไทยจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ตาม แต่ทุกคนก็ยังต้องป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องออกไปข้างนอก ล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อยๆ และเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการติดเชื้อและแพร่ระบาด Covid-19 กันนะคะ